ครับผมครับผมผม Two Four Alpha India X-ray ออกอากาศจากเขาดัดฟ้าฝั่งนครศรีธรรมราช รอยต่อขนอมครับผม
ครับรับทราบข้อความครับผม คิว ที อาร์ นี่ไฟแดงแล้วนะไฟแดงหลังสวน ไฟแดงใหญ่นะ
ครับรับทราบของท่านมาดีมากครับระดับห้าระดับห้าตลอดสัญญาณชัดแจ๋วครับ
กับของผมมันเคลื่อนที่นะไปไปหา เสาต้นสัญญาณนะนะ
ครับผมรับทราบรับทราบของผมเป็น two meter เก็บไว้นานแล้วครับเก็บไว้โดยประมาณตัวนี้เก็บไว้ติดเจ็ดปีแล้วก็ขออนุญาตไว้แล้วก็เก็บไว้รักษาไว้อย่างดีแต่ว่าแบตแบตเตอรี่มันเริ่มมีปัญหาเลยเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แต่เครื่องยังดีครับ
เครื่องรุ่นไหนท่าน
Commando อ่า เอ อาร์ หกเจ็ดครับผม
ข้อความใหม่
Commando เอ อาร์ หกเจ็ดครับผม
โตเอเอา กับกับรับทราบข้อความ
เป็นเครื่อง Andy ตัวเล็กๆกำลังส่ง ห้า วัตต์ ความกว้างของ two meter ประมาณ สอง นิ้วครึ่งถึง สาม นิ้วโดยประมาณตัวเล็กๆมากเลย จับถนัดมือ
ครับรับทราบข้อความครับ
ผมต้องแอบบันทึกข้อมูลนี้ไว้แล้วก็ให้เพื่อนสมาชิกเป็นรุ่นพี่ของผมได้ได้ดูนะครับ เพราะ บางท่านอาจไม่เชื่อแล้วก็รุ่นพี่ผมอาจไม่เชื่อว่า two meter เสายาง คิว เอส โอ ได้ไกล ติด สามร้อย กิโลเมตรครับ
ครับมันไปได้ท่านนะว่าผ่านใส่เสาทวนสัญญาณได้ฝั่งนู้นฝั่งนี้มันก็ไปได้นะ แล้วของพี่มันดีอย่างหนึ่งมันอยู่เขาดาดฟ้า ติดรอยต่อกันนอม เพราะเสาทวนสัญญาณของ เกาะสมุยนะมันอยู่กลางทะเลท่านมันเป็นพื้นที่โล่งและมันทวนกันมาได้ท่าน
ครับผมผมหันหน้าไปทางในที่เดียวกับเกาะสมุยเลยครับ ถ้าผมเห็นตอนนี้สภาพอากาศเปิด เล็กน้อยมองมองเห็นครับมองเห็น
ถูกเพราะเสาทวนสัญญาณท่านมันลิงก์กันได้นะ เพราะฝั่งเพชรบุรีเดี๋ยวนี้ก็ใช้ระบบทวนสัญญาณลิงก์กันแล้วนะ ของท่านถ้าอากาศเปิดฝั่งยะลาฝั่งนู้นก็น่าจะถึงท่าน
ครับครับครับ บางทีผมยัง รับท่านได้อยู่แต่มีสัญญาณแทรกซ้อนต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะผมไออยู่ที่สูงรับสถานีอื่นที่ว่าไม่ใช่ช่องทวนได้ด้วยครับ
ถูกผมติดไฟแดงนะมันมีสัญญาณมอดอะไรพวกนี้ระบบสายไฟอะไรมันเข้ามาท่าน
ครับรับทราบข้อความเลยครับ ผมต้อง ฝากขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกสถานีที่เปิดโอกาสให้ผม คิว เอส โอ กับเพื่อนสมาชิกนะครับ จาก Two Four Alpha India X-ray ครับผม